จะถูกจะแพงก็ขอให้แดงไว้ก่อนนะคะ นี่เลยค่ะวันนี้น้องบีสามเหลี่ยมออโต้นะคะ มากับรถ Mazda ซี เอ็กซ์ ห้า ค่ะ สองจุดสอง เอ็กซ์ ซี ดี ค่ะ มาพร้อมกับไฟหน้า แอล อี ดี นะคะ แล้วก็ไฟ Daytime Running Light ชุดแต่งสเกิร์ตด้านข้างรอบคันเลยค่ะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ให้รอบคันเลยนะ ด้านข้างก็จะเป็นล้อแม็กนะคะ แล้วก็เป็นยางมิชลิน กระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวในตัวครับ เดี๋ยวมาชมด้านในกันนะ ด้านในสวยๆเลยค่ะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน หน้าจอทัชสกรีน เกียร์ออโต้ แอร์ออโต้นะคะ เบรกมือไฟฟ้า ค่ะ หากท่านใดที่สนใจนะคะ ก็สามารถทักแชทหรือว่าแอดไลน์มาได้ที่ หนึ่งสองสาม บี ค่ะ หรือว่าจะโทรมาหาหนูได้ที่ ศูนย์แปดสอง สามสองห้า หกหกหนึ่งเก้า ค่ะ